ใช่แล้วครับออกจากหัวขบวนก็จะโค้งๆหน่อยนะครับ
สถานีต่อไป สถานีจรัญสิบสาม ประตูรถจะเปิดทางด้านซ้าย
ถ้าใคร
Next station จรัญ thirteen.
ถ้าใครอยากจะขึ้นฟรีนะ
Train doors open on the left.
ครับก็ขึ้นที่ จรัญสิบสามนะครับ อันนี้หลวงพ่อเกษมประชาสรรค์นะครับวัด นี่ก็เป็นอพาร์ตเมนต์ครับ <coughs> เอ่อตรงนี้ก็จะขโยกขยเยกหน่อยนะครับ เพราะว่ารถเข้าทางโค้งนะฮะ รถก็จะมีเสียงกระชึ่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 งนะครับ นี้อะไรครับ อาคารเฉลิมพระเกียรติ สักอย่างนะครับ เอส ที ซี สยามเทคนะครับ
สถานีจรัญสิบสาม จรัญสิบสาม โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากรถ
ถึงชลันสิบสามนะครับ
จรัญ thirteen Station. Please mind the gap between train and platform.
ตามนั้นครับโอ้โห คนเข้ามาประตูนี้นะครับเป็นศูนย์เลยครับ ภายในขบวนนะนี่ เอ็ม อาร์ ที สายสีน้ำเงิน
มันมันไม่ออกเลยครับไม่ออกเลยใช่ครับใช่มันไม่ออก
ครับ รถไฟนะครับก็เคลื่อนจากจรัญสิบสามไปสู่สถานีไฟฉายนะครับ ภายในสถานีมันก็จะมืดๆหน่อยครับอันนี้เป็นตึกร้างเตรียมทุบนะครับ โอ้เจอรถไฟด้วยกันเนี่ย
สถานีต่อไป สถานีไฟฉาย ประตูรถจะเปิดทางด้านซ้าย
ต่อไปเป็นสถานีไฟฉายนะครับ
Next station ไฟฉาย Train doors open on the left.
นี่ก็เป็นคลองครับโอ้น้ำเกือบเต็มคลองครับอันนี้ก็โฮมโปรครับ อันนี้อะไร สีสวัสดิ์เงินติดล้ออะไรนะนิปปอนเพน นะครับเป็นตึกรามบ้านช่องนะครับ ของคนฝั่งนี้นะครับ โอ้ไกลๆนั้นเห็นตึกมหานครด้วยนะครับ ราชพฤกษ์ไตเทียมฟอกไตราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาท สุภาลัยอ๋อโฆษณานะครับ ชื่อถึงไฟฉายแล้วครับ
สถานีไฟฉาย ไฟฉาย โปรดใช้ความระมัดระวัง Please mind the gap between train and platform.
อันนี้มาถ่ายฝั่งซ้ายของรถไฟนะครับ ก็ไม่มีคนขึ้นครับ ครับก็ประตูจะปิดทางด้านซ้ายนะครับครับ